สวัสดีค่ะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ก็เช่นเคยนะคะ เราจะมาเรียนต่อเนื่องจากหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง ระบบจำนวนเต็มนะคะ ซึ่งในชั่วโมงนี้ก็จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับการบวกและการลบจำนวนเต็มนะคะ การบวกและการลบจำนวนเต็มนะคะ การบวกจำนวนจำนวนเต็ม การบวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวก หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า การบวกจำนวนนับด้วยจำนวนนับนะคะ เช่น การหาผลบวกของ ห้า กับ สาม โดยใช้เส้นจำนวนดังนี้ ดังนั้น ห้า บวก สาม เท่ากับ แปด นะคะ สรุปได้ว่าการบวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มบวก ผลบวกเป็นจำนวนเต็มบวก ต่อไปนะคะ ค่ะ การบวกจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบนะคะ พิจารณาผลบวกของลบห้ากับลบสาม โดยใช้เส้นจำนวนดังนี้นะคะ จะเห็นว่า วงเล็บลบห้าบวกวงเล็บลบสามเท่ากับลบแปดนะคะ สรุปได้ว่านะคะ การบวกจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มลบ ให้นำค่าสัมบูรณ์ของจำนวนทั้งสองมาบวกกัน แล้วเขียนผลบวกเป็นจำนวนเต็มลบค่ะ ต่อไปนะคะ การบวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบ และการบวกจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มบวกนะคะ พิจารณาการหาผลบวกของ ห้า กับลบสอง โดยใช้เส้นจำนวนดังนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ ค่าสัมบูรณ์ของ ห้า ลบค่าสัมบูรณ์ของลบสอง เท่ากับ ห้า ลบสอง ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับ สาม เช่นเดียวกันนะคะ พิจารณาการหาผลบวกของลบสี่กับหกนะคะ โดยใช้เส้นจำนวนนะคะ อ่า สรุปได้ว่าวงเล็บลบสี่บวกหกเท่ากับสองนะคะ สรุปได้ว่านะคะ การบวกจำนวนเต็มบวกด้วยจำนวนเต็มลบ และการบวกจำนวนเต็มลบด้วยจำนวนเต็มบวก ให้นำค่าสัมบูรณ์ของทั้งสองจำนวนที่มากกว่าลบด้วยค่าสัมบูรณ์ของจำนวนที่น้อยกว่า แล้วเขียนผลลัพธ์เป็นจำนวนเต็มตามจำนวนที่ค่าสมบูรณ์มากกว่านะคะ ในกรณีที่ค่าสมบูรณ์เท่ากัน สามารถเลือกจำนวนใดจำเป็นตัวตั้งก็ได้ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้จะมีค่าเท่ากับศูนย์เสมอ เช่น วงเล็บลบห้าบวกห้าเท่ากับค่าสัมบูรณ์ลบห้าลบห้าค่าสมบูรณ์ห้าเท่ากับศูนย์หรือห้าบวกวงเล็บลบห้าเท่ากับค่าสมบูรณ์ห้าลบค่าสมบูรณ์ลบห้าเท่ากับศูนย์เช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะ การลบจำนวนเต็มนะคะ การลบจำนวนเต็มก็คือตัวตั้งลบตัวลบเท่ากับตัวตั้งบวกจำนวนตรงข้ามของตัวลบนะคะ มาดูตัวอย่างที่หกนะคะ สามลบเจ็ดเท่ากับสามบวกจำนวนตรงข้ามของเจ็ดเท่ากับสามบวกวงเล็บลบเจ็ดเท่ากับลบสี่นะคะ หรือจะเป็นข้อที่สองอีกนะคะ วงเล็บลบสอง ลบสี่เท่ากับวงเล็บลบสองบวกจำนวนตรงข้ามของสี่ เท่ากับวงเล็บลบสองบวกวงเล็บลบสี่คำตอบที่ได้คือลบหกนะคะ ค่ะจากที่ครูอธิบายมานะคะ ก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกทักษะที่ หนึ่งจุดสี่ นะคะ ในหน้าที่ สิบเจ็ด นะคะ ทำข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ใหญ่นะคะ ค่ะ ในวันนี้นะคะ ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนและก็ตั้งใจทำแบบฝึกทักษะด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ